ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
เทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยมาแต่โบราณ เป็นประเพณีที่แสดงออกถึงความกตัญญู ความสนุกสนาน ตลอดจนความอบอุ่นของครอบครัว ภายใต้กรอบประเพณีอันงดงาม โดยนับเป็นเทศกาลทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ และมีความสำคัญที่สุดของประเทศไทย ซึ่งคนไทยมักถือโอกาสนี้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ตลอดจนต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ผู้คนที่ทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ๆ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ยังใช้โอกาสนี้ เดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อใช้เวลากับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งหนึ่งในการเดินทางกลับภูมิลำเนา ที่เป็นที่นิยมที่สุดในประเทศไทยคงหนีไม่พ้นการเดินทางด้วยรถยนต์ ซึ่งในวันนี้ Car of Know ขอแนะนำ 11 ข้อการเดินทาง และขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ วางแผนเส้นทางล่วงหน้าก่อนออกเดินทาง 1. วางแผนล่วงหน้า การเหลือบมองเส้นทางบนหน้าจอ หรือปรับอุปกรณ์ GPS บ่อยๆ ระหว่างขับรถอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้น ควรวางแผนเส้นทางล่วงหน้า วิธีที่ดีที่สุดคือการใช้ Apple CarPlay ที่มาพร้อมฟังก์ชัน Siri Eye ที่ช่วยให้คุณมีการเชื่อมต่อตลอดเวลา โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน 2. ตรวจสอบ เริ่มต้นการเดินทางด้วยความมั่นใจ ด้วยการตรวจสอบสภาพตัวรถของคุณอย่างละเอียดทุกด้าน ควรมีเบอร์โทรศัพท์สำหรับการติดต่อฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ในกรณีที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากกรณีฉุกเฉิน ตลอดการเดินทาง 3. คาดเข็มขัดนิรภัย เพื่อความปลอดภัยทุกคนควรคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งก่อนออกรถ การคาดเข็มขัดนิรภัยเป็นพฤติกรรมง่ายๆ ที่ทุกคนควรทำไม่ว่าจะเป็นผู้ขับหรือผู้โดยสาร เข็มขัดนิรภัยเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐาน ที่มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันและลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุรถชนได้ 4. ไม่บรรทุกสัมภาระมากเกินไป สมรรถนะการขับขี่ของรถจะลดลงเมื่อบรรทุกสัมภาระมากเกินไป หรือหนักเกินไป ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ สำหรับรถที่บรรทุกหนักมากเกินไป นอกจากจะต้องเผื่อระยะเบรกของรถให้มากขึ้นแล้ว ยังส่งผลต่ออัตราการบริโภคของน้ำมันอีกด้วย 5. รักษาระยะห่างจากคันข้างหน้า การรักษาระยะห่างระหว่างรถของคุณกับรถคันข้างหน้าอย่างเหมาะสม ทำให้มีระยะเวลาเพียงพอต่อการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้า คุณควรที่จะควบคุมรถให้อยู่ในช่วงจราจรของคุณตลอดเวลา และคุณยังสามารถเลือกที่จะเปิดระบบแจ้งเตือน เมื่อออกจากช่องจราจรเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น 6. หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ไขว้เขว มองบนถนนตลอดเวลา และใช้สองมือจับพวงมาลัย หลีกเลี่ยงการอ่านหรือตอบโต้ข้อความทางโทรศัพท์มือถือ 7. พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ควรขับรถเมื่อรู้สึกง่วงหรือเหนื่อย ความเหนื่อยล้าจะลดประสิทธิภาพในการขับขี่ และอาจเกิดอันตราย การที่ไม่ได้นอนพักผ่อนเป็นเวลา 17 ชั่วโมงเต็ม จะทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลง เท่ากับการที่เรามีระดับแอลกอฮอล์ในเลือด 0.05 มิลลิกรัม ดังนั้น ควรจอดพักอย่างน้อย 15 นาทีในทุก 3 ชั่วโมงของการขับขี่ 8. จอดพักอย่างปลอดภัย จอดรถเพื่อพักทั้งคนทั้งรถในสถานที่ที่ปลอดภัย ไม่ควรทิ้งเด็กไว้ในรถ แม้จะลดกระจกหน้าต่างลงก็ตาม เพื่อป้องกันโรคลมแดดจากความร้อนในรถที่สูงเกินไป โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนเช่นนี้ 9. ลดความเร็ว ควรรักษาความเร็วตามกฎหมายจราจร ประโยชน์ที่ได้จากการขับขี่ด้วยความเร็วสูง มันไม่คุ้มเลยกับอันตรายและอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น 10. ไม่ดื่มแล้วขับ การขับขี่ขณะเมาสุราทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ 11 ขับขี่ด้วยความใจเย็น ควรขับขี่อย่างระมัดระวังและให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ความหงุดหงิดโมโหขณะขับขี่ มักนำไปสู่สถานการณ์ที่เป็นอันตราย และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอในครั้งนี้ คลิปต่อไปทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ กับทางเรา